แมตช์ที่ 164 เป็นการแข่งขันในประเภท EDG รอบ 8 ทีมสุดท้ายระหว่างทีมหนีแม่มาแข่ง คุณบาสและคุณหญิง พบกับทีม God Cap BC คุณอริสราและคุณพีรเกียรติลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 กรรมการผู้ตัดสินคุณอัธพรครับ
มาชมในคู่ต่อไปนะครับ อันนี้คู่นี้จะเป็นมือ P นะครับ เดี๋ยวผมรอรายชื่อนิดนึงจากทางฝั่งของทีมงานนะครับ แต่เกมกำลังเริ่มแล้วครับ ที่เห็นหันหลังให้กับจอถ่ายทอดอยู่นี่คือจากทีม VS นะครับ น้องสแตมคู่กับน้องอีกคนหนึ่ง นี่ครับธีรวุฒิกับธนสิทธิ์ครับ เจอกับพศวัตนะครับ กับเศรษฐวุฒิ เศรษฐวุฒิก็คือที่หันหน้ามาให้จอถ่ายทอดเนี่ยครับ มือ P นะครับ เลเวลสูงสุดของการแข่งขัน นี่ไขว้หลังลูกนี้ไม่ข้ามครับ 2-1 ครับ พศวัตกับเศรษฐวุฒิ อ้าวรับพลาดไปครับธีรวุฒิ ก็มือพีเงินรางวัลชนะเลิศนะครับก็ 20,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ1ก็ 10,000 นี่ครับ คนนี้เดี๋ยวผมต้องรอรายชื่อนิดนึงผมเลยไม่รู้ว่า น้องที่ใส่เสื้อยอดทีมแมนยูเนี่ย ชื่อเล่นชื่ออะไร <laughs> มาแล้วครับทีมงานผมมาแล้ว ฝั่งของทีม VS ก่อนครับคุณโบ๊ทสแตมนะครับธีรวุฒิคู่กับ
พี่นิวครับ
นิวน้องนิวนะสแตมกับนิวนะครับที่หันหลังอยู่นี่แล้วฝั่งนู้นนะครับพัสวัต กับเศรษฐวุฒิ
จะเป็น
พัสวัตคือคนไหน
เป็นโฮมรันครับ
ทีมโฮมรันนะครับ
เป็นชื่อโฮมรันครับกับวุฒิก็คือเศรษฐวุฒิฮะ
อ๋อ
โฮมรันกับวุฒิ
แล้วโฮมรันคือคนไหนครับ
โฮมรันคือเสื้อส้ม
เสื้อส้มอ่ะโอ้โหชื่อดีนะชื่อโฮมรัน น่าไปเล่นเบสบอลแต่ว่ามาตีแบด
เข้าไวครับนี่
ออกหลังครับเพราะฉะนั้นเศรษฐวุฒิก็คือคนที่ใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ใช่ครับ
ทีมที่ไม่ยอมไล่ผู้จัดการทีมออกสักที แพ้อยู่ได้
โอ้โห flick serve ไม่ดีครับเมื่อตะกี้
นำอยู่นะครับทางฝั่งของโฮมรันกับเศรษฐวุฒิจากทีมอะไรอ่ะ ผมยังไม่เห็นชื่อทีมจากทีมอะไรครับโทษที เราจะได้ให้เครดิตชื่อทีมก็ด้วย มีไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูเกมก่อน คราวนี้คะแนนไล่มานะครับธีรวุฒิกับธนสิทธิ์นะครับ นิวกับแตมนะกับสแตม อ๋อฝั่งนู้น ยังไงกันแน่ อ๋อ7-4นะขออภัย ก็ไล่มาครับทางฝั่งของนิวกับสแตมเป็น5-7นิวจะเสิร์ฟ ฟลิกเสิร์ฟไปครับอ้าวแม่โฮมรันจะหลอกตัดมาแต่เบาไปหน่อย
อย่างพี่นิวก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง ตำนานชายเดี่ยวมือหนึ่งขอนแก่นที่ เพิ่ง กลับมาลงสนามในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นสนามแรกในรอบหลายปีเลยนะ
โอ้ยมี story เลยอย่างนี้ แล้วนี่ผ่านเข้ามารอบนี้เป็นรอบอะไรผมลืมถามเลยมือพี
เป็นรอบ8
เป็นรอบ8ทีมโอ้ยแสดงว่าถ้าผ่านรอบนี้ก็คือติดมงแล้วนะครับมีเงินรางวัลติดมือแล้วครับ เพราะฉะนั้นใส่กันเต็มแน่ลูกนี้ออกข้างนิดเดียว แจ็คนะครับแจ็คอภิวัตรบอกว่าเฮียครับลองมาเชียร์ลิเวอร์พูลหน่อยได้ไหมครับ เผื่อจะได้ลงไปอยู่ข้างๆแมนยู พูดจาหยาบคาย <laughs> เดินผ่านหน้าห้องป้ากูจะลากเข้ามาตบในแจ็คนี่เลย
สำหรับเมื่อสักครู่นะครับที่ สำหรับโฮมรันกับน้องวุฒินะครับจะเป็นทีม TG แบดมินตันนะครับ
TG แบดมินตันเนาะทีมนี้คุ้นๆเพราะว่ารู้สึกว่า ตอนระยองหรือหาดใหญ่มันก็ได้พากชื่อทีมนี้อยู่รู้สึกคุ้นๆนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าจะมั่วก็ได้
นี่เป็นทีมของพี่ตั้มนะ
อ๋อก็คือที่นี่ ที่ขอนแก่นนี่ TG แบดมินตัน9-8ครับนำอยู่1คะแนนครับโฮมรันเสิร์ฟ เหมือนโดนแร็กเก็ตไปแล้วนะครับเหมือน touch ไปแล้วครับก็มาเป็นคะแนนแล้วนิวเสิร์ฟบ้างครับ9เท่ากันสูสีครับสูสี
เหมือนโดนแล้วครับ
มือพี ใส่กันหนักๆแน่นอนนี่ครับ flick serve ไม่ได้ครับโฮมรันรู้แล้ว10-9แสดงว่าน้องเศรษฐวุฒิเนี่ยเขา
ยังไงโอ้โห
ต้องรักแมนยูจริงๆนะ เขาถึงกล้าที่จะใส่ช่วงหลังผมเสื้อแมนยูผมไม่กล้าใส่เลย ไม่กล้าเลยทุกวันนี้
10 เท่ากันครับ
ผมมีหลายตัวด้วย โอ้โหหนักจริง
โอ้โหหนักจริง
เอานี้ตอนนี้เท่าที่ดูก่อนนะน้องโบ๊ท ผมว่า speed ลูกตบอะฝั่งนู้นหนักกว่าฝั่งนี้
ใช่ครับ
นะแต่เดี๋ยวต้องดูครับเพราะว่าเกมอะมันจะ ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะไม่ได้อยู่ที่ลูกหนักของลูกบุกอย่างเดียวนะครับ
อืม
มันอยู่ที่ภาพรวมของเกมนะครับ นิวกับสแตมนี่ก็เป็นทีม Nexus X กับทีม VS นะครับอ่ะมาชมเกมกันต่อครับ
ใช่ครับ
TG นำอยู่1คะแนนครับ 11-10 ผมรันเสิร์ฟ นี่ครับที่ผมบอกน้ำหนักตบหนักๆเลยครับสแตมนึกว่าออกครับหลบลูกนี้แต่ไม่ออก
แล้วทั้งสอง
จริงๆโอ้ย flick serve ด้วย
ต่อไปเราจะทำการแข่งขันในรอบมือเอในรอบ8ทีม
ใส่มาแต่ละไม้นี่
ทีม
ไม่อยู่
แต่เข้าใจด้วยแหละเพราะว่าอย่างสแตมกับนิวเนี่ยเพิ่งมาคู่กันรายการนี้แล้วไม่ได้ซ้อมคู่กันเลยอย่างนี้ดีกว่าเพราะนิวนี่อยู่ที่นี่ถูกไหมสแตมอยู่กรุงเทพครับ
ขอบคุณครับ
โหผ่านเข้ามารอบ8ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
โอ้โหสวยครับ
ลูกนี้ครับ ตบหลบมือครับ ไปทางแบ็คแฮนด์ไล่ไปครับทางฝั่งของ VS 11-13
ได้อยู่ครับ
โอ้โห เอียงตัวตบลูกนี้กึ่งๆไปทาง overhead แต่ว่าออกเส้นข้างไป ขยับมาใกล้หน่อยแล้ว 12-13 นิวนี่ flick serve ทุกลูกเลยนะอาจจะไม่ชินกับเสิร์ฟหน้าหรือเปล่าอุ้ยจะรับดีโอ้ยแต่ลูกนี้ขยับไปช้าไปนิดเดียวเองอะ แต่จริงๆถ้าลูกนี้ถ้าเดินเต็มไม้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งเข้าหาเน็ตเหมือนกันแหละเพราะมันใกล้มาก ฝั่งนั้นหยอดได้สั้นดีครับ อ่ะวุฒเสิร์ฟครับ รับดี อย่างสู้กับลูกกลางคอร์ดครับไม่ยอมยกครับไม่อยากยก ยิ่งฝั่งของสแตมกับนิวยิ่งไม่อยากยกใหญ่นะผมว่านะพอยกไปแล้วเป็นรองเรื่อง speed ลูกตบน้ำหนักตบ ก็ต้องพยายามจะบีบเพื่อให้ฝั่งของวุฒกับ โฮมรันนะครับยกมาให้บ้าง ทำได้ดีนะตอนนี้คะแนนไล่มาใกล้ครับตามแค่คะแนนเดียว
จังหวะรับที่ต้องพยายามชนพยายามเปลี่ยนให้ได้นะครับ
ปัจจุบันนี้ในการแข่งขันระดับโลกเขาไม่มีการให้ทดสอบน้ำหนักลูกแบบนี้แล้วนะ เขาห้ามมานานแล้วไม่จะมา test ลูกไม่ได้
โอ้โหแก้สวยครับแก้สวยครับ
ดักดี โอ้ยนิวรู้อยู่แล้วว่าโดนใส่มาแน่
ถอยไม่ทัน
ย่อรอที่จะบล็อกครับแต่ไม่โดนลูก 15-13 มันครับคู่นี้มันมือพี ดักไม่ได้ไม้สามยกช้าไปครับ สำหรับโฮมรัน สูสีครับ ห่างกันไม่เกิน 2-3 คะแนน และยาวครับลูกนี้ flick serve ออกเส้นหลังไป 16-14 โอ้ยิงบ้างเหมือนกันยิงซะหงายเลยครับ <laughs> อย่าบอกนะว่านิวเนี่ยเขาเชียร์ลิเวอร์พูล โดนแมนยูยิงเนี่ย <laughs> นี่ได้โอกาส <laughs> แต่สแตมมันเชลซี
ได้ครับ
หลบโอ้โหลูกนี้หูเกือบหลุดสแตม <laughs> เอาแล้วครับไล่มา
เสียง่ายเลยนะครับ 18-15 ครับ
พยายามจะไล่ให้ทันแต่ยังไม่ทันนะครับ สวยครับลูกนี้ลงท้ายคอร์ดครับ มาดูว่านิวจะเสิร์ฟหน้าได้บ้างไหม เนี่ยน่าจะไม่ชินครับน่าจะไม่ชินใช่ครับเพราะดูรู้เลยน่าจะไม่ชินครับเพราะว่าดูจับลูกแล้วก็เกร็งด้วยนะ ก็เลยต้นๆก็จะมี flick serve ไปบ่อยครับแต่พอ flick serve แล้วมันเสียเปรียบไง ยังเหนียวอยู่ครับสแตมโอ้รับได้ดีลูกนี้ได้แต้มจากการรับแบ็คแฮนด์เปลี่ยนทางมาหลายคะแนนแล้วนะครับขยับขึ้นมาเป็น 17-19 ครับอีก2คะแนนจะทัน
แบ็คแฮนด์เปลี่ยนทางที่เป็น signature ของเขา
นะ อุ้ยแต่ว่านิวลูกนี้ พยายามจะดีดไปทางเดียวกันนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนแล้วน้ำหนักเบาไปหน่อยครับเป็น3 game point ครับของทีม TG แบดมินตัน อ้าว
เสิร์ฟเสียครับ
นะ แต้มปิดบางทีเล่นยากนะ บางคนเล่นแต้มปิดไม่เป็นก็มีนะ อ้าวมาอีกหนึ่งแล้วครับ
19มีเสีย
อีกคะแนนเดียวได้ดิวนะครับไล่ทันหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ
19
อ้าวแต่เสิร์ฟปิดคอร์ดปิดตัวเองไปเลยครับนิว โอ้โหเสียดายครับอีกแต้มเดียวจะทันแล้วแต่เป็น TG แบดมินตันครับได้เกมแรกไปก่อนครับด้วยสกอร์ 21-19
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือ M รอบ 8 ทีมสุดท้าย ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือ M รอบ 8 ทีมสุดท้าย แมตช์ที่ 156 เป็นการแข่งขันในประเภทมือ M รอบ 8 ทีมสุดท้าย
มาชมกันต่อในเกมที่ 2 นะครับ
ระหว่างทีม ทีแบดมินตัน คุณสุรชัยและคุณกาดวิน พบกับทีม BRD ทีม คุณชัยรักและคุณธนนันท์ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8 กรรมการผู้ตัดสิน คุณทวีศักดิ์ครับ
เปิดเสิร์ฟมาดีครับเมื่อสักครู่ โอ้โหเบียดตัวฮะ1 เท่ากันครับ โอ้โหแก้ไม่ดีครับเมื่อกี้2-1ครับผมทางฝั่ง TG นำอยู่นะครับ ภาพรวมในเกมแรกนะก็ต้องบอกว่าทางฝั่ง VS ได้บุกน้อยไปหน่อยนะครับก็เลย ไม่ค่อยได้มีโอกาส กดดันทาง TG แบดมินตัน เท่าไหร่นะ ครับ3เท่ากันครับ รับดีครับ ยังได้อยู่ครับ มาครับ โหเหนียวจริงฮะ เรามาดูครับบุกอยู่ไหมครับบุกอยู่ไหมโอ้โหเสียเองครับ
เกมแรกนะที่ต้นเกมคะแนนสูสีกันครับ ยังไงก็ต้องพยายามหาทางเปิดเกมบุกให้ได้อะ
โอ้โหโฮมรันเปลี่ยน หายเลยครับลูกนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งของนิวกับสแตมอ่ะถ้าตกเป็นฝ่ายรับตลอดนี่หาคะแนนยากครับ หาคะแนนยาก
ไม่ดีครับไม่ดี โดนดักไม้สายเต็มๆเลยครับ
ห่างออกไป3คะแนนแล้วตอนนี้
ยังไม่ให้นำห่างครับผมไล่เข้ามาครับเป็น4-6นะครับ โอ้โหเมื่อคู่รับไขว้สวยครับแต่ว่า ลูกกลับมาไม่ถึงแล้ว
ส่วนใหญ่ว่าถ้ารับไขว้หรือว่าลอดขาเลยก็แล้วแต่ มันได้แค่ช็อตเดียว โดนช็อตซ้ำแน่ส่วนใหญ่เพราะมันกำหนดแรงก็ลำบากนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกอินโดนีเซียโอ้โหไขว้หลังนี่ตีอย่างอดีตแบ็คอะ อ้าวเสิร์ฟพลาดครับอ้าวโฮมรันเป็นเหมือนกันนะ ได้แต้มมาจากรองแรรี่แต่มาเสียจากการเสิร์ฟไม่ค่อยดีครับอย่างนี้
โอ้โหเสิร์ฟเสียแล้วครับ flick serve ออกไปเยอะเลยครับเมื่อสักครู่ เริ่มเสียเป็นชุดแล้วครับตรงนี้9-5ครับ ตักเสิร์ฟพลาดไปอีกครับ ต้องทางฝั่ง VS ต้องหยุดคะแนนที่กำลังไหลอยู่ตอนนี้ก่อนเลยนะ
ใช่เพราะไม่งั้นนี่มีโอกาสแต้มไหลเยอะกว่านี้ด้วยครับ
ครับ
เนี่ยเป็นฝ่ายโดนบีบให้ยกลูกอย่างเดียวเลยแล้วพอยกลูกขึ้นไปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่โดนไม่จบไม้แรกก็โดนไม้ต่อไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็เข้าครึ่งเกมเป็น TG นะครับที่นำอยู่โอ้ถือว่านำเยอะนะนี่นำเยอะกว่าในช่วงเกมแรกอย่างเงี้ยนี่นำ6คะแนนเลยนะครับช่วงห่าง 11-5 นะครับ ก็ จากการสอบถามน้องโบ๊ทเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวในช่วงแรกแล้วกันของที่เราจะสตรีมมิ่งนะครับก็จะเราเซตไว้ที่6คู่นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับ ก็การถ่ายทอดสดทั้งวันวันนี้ของรายการแข่งขัน VS ที่ภาคโซนภาคอีสานที่คอร์ต PS แบดมินตันเนี่ยนะก็ น่าจะผมดูจากจำนวนคู่ส่วนใหญ่ที่เราถ่ายทอดสดกันก็อยู่ประมาณ 13-15 ประมาณเนี้ยนะครับ เราจะได้รับชมกัน ในทุกประเภทมือด้วยส่วนใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับตอนนี้ได้เปรียบมากครับ TG นำอยู่6คะแนนเลย
แก้ได้ครับ ยังไงโอ้โหจะเปลี่ยนคอร์สลูกนี้
คือบางครั้งอ่ะอย่างนิวกับสแตมก็พยายามจะรับรีดลูกนะรับชนแล้วแต่ฝั่งนี้ไม่ยอมฝั่งนี้ก็บีบเกมได้อีกอ่ะ เนี่ยฮะพยายามไม่ยกครับลูกนี้แรงไปนิดเดียวครับออกข้างรอจังหวะ2แล้วก็ตุก forehand cross ไป ตามห่างๆครับ VS 6-12อ้าวเสิร์ฟเสีย โอ้นี่กลายเป็นว่าทั้งสแตมทั้งนิวเสิร์ฟไม่ได้ทั้งคู่เลยนะ
เลยยิ่งเล่น
ถ้า rally point แล้วเสิร์ฟไม่ได้ด้วยจบเลยอ่ะ
โดนหลอกครับเมื่อกี้ดีนะว่าออกไปครับ จังหวะเมื่อสักครู่ นิวกำลังจะ ขยับเข้ามาด้านหน้านะครับแล้วก็โดน โฮมรันดึงจังหวะหลอกไปดีมากลูกเมื่อกี้ออกไป
เสียดายแทนโฮมรัน อ้าวอีกแล้วเนี่ยพอเสิร์ฟหน้าไม่ได้ flick serve มาก็เท่ากับเปิดหน้าเขาต่อยเอางี้ดีกว่า 14-7 แล้วครับ ลงอีกด้วย
โอ้แม่นจริงๆนะเส้นเป๊ะ
แล้วพอฝั่งของโฮมรันกับวุฒอ่ะยิ่งบุกแล้วสนุกมือนะกำลังใจมันยิ่งดีขึ้นเนี่ยครับ พอบุกไปแล้วไม่กี่ช็อตได้แต้มอย่างเงี้ย นำห่างเลยครับ 15-7 โดนเหมือนกัน
ไม่ดี
โดนเหมือนกัน
เหมือนรู้นะเหมือนรู้ว่าจะมามุมนั้นนะ
เสิร์ฟได้ไหมสแตม
โอ้โหลูกนี้ออกไปครับ แต้มเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
สถานการณ์ไม่ดีนะครับทางฝั่งของสแตมและก็นิว VS ดีด้วยลูกนี้เสิร์ฟแม่นออกสั้นครับขออภัย9-16 flick serve อีกแล้วโดนหลอกตัด อีกทีหนึ่งเคาะหาช่องครับแล้วเคาะแรงมากด้วยลูกนี้ โอ้โหลงข้างเส้นเลย 17-9 นะครับ TG แบดมินตัน ต้องการอีก4คะแนนครับจะปิด2เกมเลยทำได้ไหม ใส่ไปลูกนี้เข้าตัวด้วยครับ ตบได้ขัดดีครับเป็น 18-9 คุณธีระบอกว่าเสียงไมค์เฮียโบ๊ทเบาครับ เดี๋ยวทีมงานเขาดูไมค์เฮียโบ๊ทให้ครับ ก็ต้องบอก
ไมค์ผมเบาใช่ไหม
ต้องบอกคุณธีระด้วยว่าน้องโบ๊ทเขาเป็นคนพูดเบาด้วย โบ๊ทต้องขยับไมค์ใกล้นิดนึงถ้างั้น เพราะผมเป็นคน เสียงผมเป็นคนเสียงตะโกนโวกเวกโวยวายอยู่แล้วเสียงผมเลยดังกว่า
เมื่อสักครู่ลงวุฒ overhead cross ติดเน็ตไหมครับ
ออกข้างครับลูกนี้
ออกอีก ถ้าไหลเป็นชุดนี่ไม่แน่นะครับ
แต่ผมว่ามันยังยากเพราะว่า
ก็ด้วยรูปเกมแล้ว
คะแนนตามไม่พอได้บุกน้อยกว่า แล้วมันต้องมารอทางฝั่งของ TG แบดมินตัน unforced เลยที่มันมีน้อยไง เขาไม่
แต่เมื่อกี้เสียมาเป็นชุดทั้ง 3-4 แต้ม
รอดูอ้าว ทักไม่ได้เว้ยพอทักก็เสียน้อยเลยเสียเยอะให้ดูเลยเอาละครับ 15-18 ครับ หรือว่าทางฝั่งของ TG บอกว่าไหนๆได้ออกทีวีคอร์ดสักทีตี3เกมเลยแล้วกัน เงินรางวัลผมไม่สนผมรวยแล้ว15-18 ครับอีก3คะแนนจะไล่ทันครับสแตมกับนิว รับไม่ได้ลูกนี้
เสียดายครับ
ถอยมาแล้ว take ตบทางด้าน overhead cross ไปน้ำหนักใช้ได้เลยครับ 19-15 นี่บอกแผน2มาครับแผน2ยิงไหม ไม่ยิง
โอ้โห
ออกนิดเดียว เรียบร้อยครับทางฝั่งนี้ขึ้น match point ครับแล้วเป็น match point 5 match point ด้วย
จะปิดได้ตั้งแต่ match point แรกเลยไหมครับ
เรียบร้อย ตัดเสิร์ฟออกไปเลย
พลาดนะครับ
ก็เป็น TG แบดมินตันนะครับทีมที่คอร์ด PS เนี่ยครับเอาชนะทีม Nexus X กับ VS Sport ไปได้นะครับ 2-0 เลยนะครับ 21-19 แล้วก็ 21-15
ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีม TG แบดมินตันนะครับ
ก็จบไปนะครับสำหรับมือ P นะ เดี๋ยวเราพักสักครู่เดียว แล้วเดี๋ยวกลับมาชมในคู่ต่อไปในทีวีคอร์ดกันนะครับ